สวัสดีครับ
เนี่ยที่พี่ปืนถามเพราะว่าสมัยก่อนพ่อไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีมือถือพ่อเล่นอะไรใช่ไหม นี่เลยอันนี้เลยพี่ปืน
โอ้
ไฟเย็น
หนูคิดว่าประทัดนะ
ไม่ใช่ประทัดเป็นไฟเย็น สมัยนั้นพ่อโดนย่าเองตีเลยนะกันนะจุ๋มอะโดนตีประจำเลยเพราะว่า
ไฟเย็น
ไปเอาตังค์ไปซื้อนี่แหละเขาให้ตังค์ไปซื้อขนมไงแต่เอาไปซื้อไอ้นี่มาเล่นกัน เป็นไง <laughs> วิธีการเล่นสมัยก่อน มันก็ไม่ยากหรอก เดี๋ยวจะเล่นให้ดู อ่ะดึงมันออกมาดิ ดึงนะฮะแล้วก็ถือ ตรงนี้ดิ พาไปที่ลมไปที่มืดๆ นี่แหละพ่อกับอาจุ๋มเมื่อก่อน จะแอบมาเล่นกันตลอดเลย
อุ้ย
เนี่ยมันสามารถเอามาต่อกันด้วยนะ นี่อ่ะ ถ้าหมดแล้วทิ้ง ไปไง นี่แหละที่ถามหาเล่นสมัยก่อนก็คืออย่างนี้เลย มันจะหมดแล้ว อาทีสองอันเออ
ว้าว Say what?
สมัยก่อนมันอันละ1 บาทมั้งพี่ปืนถ้าพ่อจำไม่ผิดนะ ก็น่าจะอันละ1 บาทนี่แหละ แหมถือดี
ตอนเวลาโดนมันเจ็บไหม
ๆก็มีเจ็บบ้างอะไรบ้างแหละครับ เต้นดิได้ปะ หมดแล้ว อันอื่นเดี๋ยวไว้เล่นวันอื่น
ติ
และนี่ก็คือของเล่นพ่อแหละพี่ปืน สมัยก่อน ยิ่งช่วงใกล้ลอยกระทงอะพี่ปืน ใกล้ลอยกระทงมันก็ จะมีประทัดมาขายเยอะมากเอาตก
ตกตกตก
และ พ่อก็จะแอบเอาตังค์ที่เขาให้มาซื้อขนมกินและแอบไปซื้อมา แต่มันก็อันตรายนะพี่ปืนประทัดดังๆบางทีอะถ้ามันระเบิดใส่มือนี่อันตรายมากๆเลยนะ
มันก็กลัวอย่างนั้นแหละ
ก็กลัวสิครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราหาอะไรมารีวิวอีกทีหนึ่ง ดีกว่า บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ